อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยแอปเปิลทอง กับน้ำยานี่ แล้วก็ซอมบี้เท่ากับกลายเป็นคนพี่ผมพี่แกะสูตรสูตรลับนี้ออกแล้ว
ฉันไม่ได้มาเพื่อ หลบหนีแต่ฉันมาเพื่อ แพร่เชื้อยังไงล่ะ
เฮ้ย
เฮ้อ
แต่ฉันแค่บินหนีแค่นี้นายก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
กระโดด
เฮ้ยนายก็บินได้งั้นเหรออย่าเลยซอส
ยังไงนายก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะเนี่ย
เย่อเย่อ
อะไรกัน ดาบดาบเลเซอร์ซอสโจมตีไม่เข้าเราต้องเตรียมออกเดินทางกันแล้วหรอผม
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
ออกเดินทางกันเถอะ
มากัน
ไหนขอดูหน่อยสิของที่ฉันจัดนี่ไปอยู่ถึงไหนแล้วนะ อ๋อโอเคมีน้ำเรียบร้อยเท่านี้ก็เตรียมออกเดินทางไปหาเจ้าเชฟตัวเจ้าเชฟนั่นแล้วสินะ อ๋อเอ้าอ๋อบอมจัดของเสร็จแล้วแล้วทำไมบอมนอนเอ้า อ๋อนอนกับจิ้งจอกนั่นเหรอโอ้น่ารักจริงๆเลยนะเนี่ยจิ้งจอกเนี่ย อ๋อเอ๊ะแล้วทำไมบอมนอนอ่ะนี่มืดแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยจริงด้วยนี่มืดแล้วเอ้าเพิ่งรู้นะเนี่ยนี่มืดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เออ แต่ว่านะ ฉันก็ยังคิดอยู่ว่า เอเห็นด็อกเตอร์ นักวิทยาศาสตร์ของหมู่บ้านเราบอกว่า มันจะมีเครื่อง จี พี เอส ที่สามารถติดตามหาของบริเวณคนที่เป็นโควิดได้ซึ่งมันสามารถหา จุดบริเวณของเจ้าเชฟนั่นได้สินะ เออ แล้วฉัน ก็ดันนอนไม่หลับด้วยนี่แหละ เอ๊ะนอนไม่หลับเลยฮะ ไปนั่งเล่นอะไรแถวนี้ดีกว่า เออว่าแต่นะกองไฟยาวแปดเมตรนี่ไม่ดิยาวสิบสองล้านเมตรเมื่อไหร่นี่จะมีคนดับสักที เฮ้ย เฮ้ยมันเห็นเงาใครตะคุ่มอะไรอยู่นั่นอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเออเออโดนบีบคอเออเฮ้ยเลสซอดเยอะ เยอะ ทำอะไรไม่ได้เลยงั้นเหรอ
กระจอกจริงๆอย่า
เออ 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 ว่าแต่นะฉันขอถามอะไรหน่อยทำไมนายถึงบินได้ล่ะ
เฮ้ยเป็นเพราะ ฉันอะใช้ไวรัสของฉันอะไปเกี่ยวกับต้นไม้เลยทำให้ดูเหมือนบินได้อย่างไงล่ะแต่พลังของนายน่ะมันบินได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าในร่างกายของนายน่ะมันมีธาตุซึ่งพวกตระกูลของนายน่ะมันจะมีพลังวิเศษ ซึ่งฉันอิจฉาและฉันจะขโมยมันมา
อ๋อก็คือเออ ก็คือตัวฉันแล้วก็ตระกูลต่างๆมีพลังต่างๆ
ใช่
ซึ่งในตัวของฉันนั้นพิเศษตรงที่ว่ามีธาตุที่สามารถต่อต้านกับแรงโน้มถ่วงของโลกได้แล้วนายจะขโมยธาตุนั้นออกจากตัวฉันงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะยังไงล่ะฮ่าฮ่า
เออเออ เออ เออ เออ
ฉันบินได้แล้ว
เออ เออโอ้เออฉันฉันก็บินได้ละเอ้ย ททำไมบินไม่ได้ล่ะ
ฮึม
เออ
พอพลังของนายอ่ะมันอยู่ที่ฉันแล้วยังไงเหรอ
เออ เอ้ยเยาะเย้ยเลยเหรอใส่เดียววะ
เนี่ย
เฮ้ยเอาเอาบินไปไหนแล้ว โอ้แย่แล้วจะทำยังไงดี เออโอ้ยโอ้ยยังโดนตบต่อ
เฮ้ยเธอยังไม่หนีมาหรอกแต่ฉันยัง
เอ้ยเยอะ
ฉันจะปล่อยชีวิตนายไป
เยอะ
งั้น
เฮ้ยน้อย
ฉันจะยอมปล่อยชีวิตนายแล้วกันนะ
เฮ้ยใส่เดียววะเอ้ยอ่า
ทำทำให้สลบก่อนแล้วกัน
เออ โอ้โอ้ยเจ็บแผลจริงๆเออเอาบอมเกิดอะไรขึ้นเหรอ
พี่โบทเป็นอะไรหรือเปล่าตอนนี้โบเห็นพี่โบทนอนสลบอยู่นะพี่โบท
อ๋อพอดีพี่จะบอกว่าตอนนู้น โจเชฟนั่น มันมาขโมยพลังธาตุบางอย่างจากในตัวพี่ไปน่ะธาตุที่สามารถต่อต้านแรงโน้มถ่วงของโลกได้
ฮะ
เออ
ฮะ
ใช่ตอนนี้พี่บินไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
เออ อีกทีพี่ว่าเราลองถาม นักวิทยาศาสตร์ของหมู่บ้านดูไหมอะด็อกเตอร์
บอกว่าก็เป็นความคิดที่ดีนะ
โอเค งั้นเราลองไปถามดูเลยไหม
เออไปกัน
โอ้เช้าแล้วแล้วเนี่ยโอ้เจ็บแผลจริงๆนะ
โอโอชาแล้ว
เช้าแล้วอ๋อ เออ เออ
ตอนนี้ก็โอชาแล้วสินะ
โอ้ยรู้สึกเจ็บเจ็บคอตอนนั้นพี่โดนบีบคอไปอะเออ ยังเจ็บเลยอะ
อ๋อ
ด็อกเตอร์ครับ อ๋อมีรอยเหรอ คือผมโดนเจ้าเชฟนั่น มันดูดพลังในการบินได้ของผมไปฮะ อย่างนั้นเหรอ งั้นฉันจะ ให้ ของบางอย่างกับนายนะ ของนั่นนะเป็นของในตระกูลของฉันเอง หนังสือนี่นะเป็นหนังสือที่คนในตระกูลของฉัน เขาได้สร้างมาเพื่อเอาไว้สำหรับให้คนที่สามารถผ่านหรือ ทำภารกิจในหนังสือนี้จนจบได้จะสามารถ ขอพรได้หนึ่งอย่างซึ่งพรนั้นต้องเป็นพรที่ตนเองเคยมีอยู่แล้ว อย่างพลังการบินได้ของนายนายเคยมีอยู่แล้วแล้วถูกแย่งไป เมื่อนายใช้หนังสือนี่นายก็สามารถกลับมามีพลังใหม่ได้ อาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะ ในระหว่างนี้ฉันเองก็กำลังสร้างอาวุธให้พวกนายอยู่ใกล้จะเรียบร้อยแล้วอ๋อครับผม อยู่ในกล่องนี้เหรอครับใช่แล้วอยู่ในกล่องนี้เอง เฮ้ย หนังสือนี้งั้นเหรอ Go to Heaven งั้นเหรอ มันมันคืออะไรกันอะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ๋อ เออว่าแต่ Go to Heaven นี่มันคืออะไรเหรอครับ อ๋อมันคือหนังสือนะ มันใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีเองแต่ว่านะ ถ้านายอ่านเข้าไป มันจะดูดนายเข้าไปอยู่ในหนังสือนี่แล้วนายจะต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆโดยฉันไม่รู้หรอกนะว่าใช้เวลากี่ปี กี่เดือนหรือเวลาเท่าไหร่ จนกว่านายจะสามารถผ่านภารกิจของหนังสือนี่ได้ เมื่อนายผ่านเสร็จปุ๊บนายก็จะสามารถบินได้อีกครั้งหนึ่งแหละแล้วก็กลับมาที่โลกปัจจุบันนี้ ในระหว่างนั้นฉันก็คงจะสร้างอาวุธให้พวกนายเสร็จพร้อมที่จะเอาไปสู้กับเจ้าเชฟนั่นแล้วล่ะ อ๋อ เฮ้ยสุดยอดเลยครับ
เฮ้ย
งั้นผมเริ่มภารกิจเลยนะครับ ได้ แต่นายจะเข้าไปได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะ
อ๋อ เออเราจะให้ผมทำอะไรเหรอครับ
อ๋อ นายก็ยืนคอยดูแลบอมด้วยแล้วกันนะ ไม่สิ ฉันพูดผิด พอดีฉันจำชื่อผิดอะนะ เอาเป็นว่านายก็ คอยยืนดูแลบอสแล้วกันนะ พี่ชายของนายนะ
อ๋อได้ครับ
ตอนนั้นเขาก็จะสลบนะ โอ้แค่อ่านหนังสือแค่นี้ไม่สลบหรอกครับ เออไม่เชื่อก็ลองดูดิ ได้ครับ อ่านเอ้ย เออเอออะไรกันเนี่ย นี่มันหนังสือหน้าตาที่คุ้นเคยแฮะ มีตัวอักษรคล้ายๆหนังเรื่อง หนังการ์ตูนเรื่องโจโจอะไรสักอย่างนี่แหละนะ เออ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 อะไรกันเนี่ย เออ
พี่โบ
โอ้ยปวดหัวจริงๆเลยเออที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้โหดวงตะวันส่องแสง โอ้โห นึกเป็นเพลงเลยแต่นึกท่อนไม่ออก เฮ้ย น้ำพุเหรอเนี่ย เฮ้ย น้ำพุโยนเหรียญดีกว่าอ๋อในตัว ในตัวไม่มีเหรียญเลยนะเฮ้ย เอาจริงดิในตัวไม่มีเหรียญเลย โอ้โหอะอะ
เฮ้ย นายเมื่อกี้บอกอะไรนะ
ฮะ
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ใช่ ที่นี่ที่ไหนทำไมเหรอ
อย่าอ้างเลยนาย
เฮ้ยแป๊บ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 นายนายเปล่านะ หิวยังน่ะ กินสเต็กดีกว่า
นายเพิ่งห้ามฉันไปเองนะเฮ้ย
เอ้ย สเต็กก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยฟังที่ฉันพูดมาแน่
ฮะ
เฮ้ย
<laughs> ฮะมีอะไรเหรอ
อย่ามาทำเป็นไข่ซื้อนายน่ะเมื่อกี้นายยังท้า
หืม
ท้าแล้วก็ว่าฉันอยู่เลยอี
ฮะว่าว่าว่าอะไรเหรอ
ไม่ต้องทำเป็นอ้าง นายบอกว่านายลืมความทรงจำใช่ไหมล่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่คงต้องตีเนียนไปก่อนแล้วล่ะว่าลืม
ถ้า นายชนะฉันอะ
อ่าฮะ
ฉันจะปล่อยนายไปแบบครบสามสิบสองมาเลยสแตน
ฮะสสสแตนคืออะไรเหรอ ได้
เดี๋ยวก็รู้เอง อย่า
ฮะ
อย่าเอองั้นเอาง่ายๆแล้วกัน ฉันจะไม่ใช้สแตนก็ได้อ่อนให้
ฮะสแตนคืออะไรเหรอ เออ แต่เราอ่อนให้อะไรเหรอ
เอ้ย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 
โอ้ยคือคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือยังไง
เอ้ย
ถ้าเกิดฉันต่อยนายชนะ นายจะ ให้ฉันกลับบ้านไปได้แบบครบสามสิบสองว่างั้น
ใช่
อ๋อ เอยเออว่าแต่ขอบอกตามตรงนะ หมัดของนายเมื่อตะกี้นิ่มมากเลยอะ
ฮะ
นายรู้จักฉันน้อยไปละ ก่อนที่ฉันจะมาเป็นบอสผู้ปราบพวกซอมบี้อะฉันเคยเรียนโรงเรียนสุสุรันมาก่อนนะ รู้ไหม
ไม่รู้แล้วก็ไม่อยากรู้
ฮะ อ่ะได้อ่ะเชิญต่อยมาได้ตามพอใจเลย
อย่า อย่า อย่าอย่า
หมัดนิ่มๆแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกงั้นฉันขอต่อยนายแล้วกัน
อย่า อย่า
เอ้ย
เออ
เป็นไรเหรออ๋อเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งตายนะเจ็บเลยเหรอ เฮ้ยเป็นไรเปล่า นายเอ้ยฉันเพิ่งต่อยนายไปแค่หมัดเดียวเอง
เออเออเจ็บ
เอ้ยลูกพี่ครับโอเคไหมครับลูกพี่ครับลูกพี่ครับไหวไหมครับ
ไหวไหวไหว สงสัยฉันต้องเอาจริงเลยแล้วฉันคงต้องใช้สแตนแล้วสินะ
เอ้ยลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจัดการเองครับลูกพี่ยังไม่ต้องเอาจริงหรอกครับ
เออก็ได้ เออก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าพวกนั้นเหรอ
ไหมจัดการมัน
อืมแค่นี้ทำอะไรฉันได้งั้นเหรอเฮ้ย อืมกระจอกจริงๆโอ้ยโอ้ยเจ็บจริงๆเลยโอ้โหโอ้โหลูกพี่ผมสู้ไม่ได้แล้วโอ้ย
พวกนายนี่มันกระจอกจริงๆ
ใช่ครับผมรู้ครับผมกระจอก
เออมาเลยสแตนของฉัน
เนอะนอนนี้นี่มันอะไรกัน เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวบ้าอะไรเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยจัดการมาเลยสแตนของฉัน
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวบ้าอะไรเนี่ย
ฆ่ามาเลยโอ้ อย่าไปเลย
โอโอเล่เหรอโอ้ยโอ้ย
เออโอเล่
เออเออเฮ้ย
ฆ่ามันไปเลย ฆ่ามาเลย
ฉัน คนที่เรียนจากจบจากสุสุรันไม่มีทางยอมแพ้ง่ายๆหรอกเฮ้อเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฆ่ามาเลย ฆ่ามาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออจะจะให้ใครมาช่วยดีล่ะโอ้ยโอ้ยเอ้ย เออเหนื่อยจริงๆละจะสู้มันไม่ได้เนี่ยเยอะโอ้ยเออ เออต้องสู้กันในน้ำด้วยเออ
เฮ้ยใครใครทำร้ายพี่ชายของฉัน
เออ เออ เออใครอะ
อย่า อย่าจุบ
เฮ้ยเฮ้ยมันหายไปแล้วเหรอเออเออ
พี่บอสเป็นอะไรหรือเปล่า
บอม บอมบอมงั้นเหรอเดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่บอมสินี่น่าจะเป็นบอมในโลกนี้มากกว่า เออเอาแล้วเจ้าหัวหน้านั่นมันหายไปไหนล่ะเจ้าเด็กเกเรนั่นน่ะ
อืม อืม
โอ้
ผมจัดการมันไปแล้ว
เอาบอมจัดการไปแล้วเหรอ
ใช่เหลือแต่เด็กสองสองคนเนี้ย
ไว้ชีวิตผมด้วยครับพี่ไว้ชีวิตผมด้วยครับผมขอโทษครับพี่
อืม อย่าห้าวอีกทีหลังนะ
ครับครับผมขอโทษครับเอาขอโทษครับพี่พี่ใจเย็นนะครับพี่เออ
พี่บัวไม่เป็นไรนะ
โอเค
ปกติพี่บัวจะโดนพวกสองคนนี้แกล้งเป็นประจำเลย
อ๋อ เอแต่เอาตามตรงนะพี่ว่าพวกนี้กระจอกจัดแล้วสำหรับพี่ตอนนี้นะ เฮ้ยหรือว่า ความจริงแล้ว ตัวเรานั้นกระจอกมากแต่ว่าพอ เอ่อจะบอกยังไงเดียล่ะ เราได้สวมบทบาทในคนคนนี้อย่างนั้นเหรอ แต่ด้วยพลังการต่อสู้มวยที่เรียนมาจากสุสุรันของเราเองทำให้เราสามารถจัดการพวกนี้ได้เฮ้ยยังเจ๋งเลยเรื่องนี้ เออผมว่าแต่เราบ้านเรากลับทางไหนอะผม พอดีพี่จำทางบ้านไม่ค่อยได้นะ
อ๋องั้นตามบอมาแล้วกันนะ
ได้ได้ตอนนี้ต้องเนียนว่าแบบจำไม่ค่อยได้ก่อนแล้วกัน เออเพราะความจริงฉันก็จำไม่ได้หรอก
ททำไมพี่บอสถึงนั่นน่ะ ถึงมาโดนพวกนั้นรังแกอ่ะพี่บอส
เออ เหมือนพวกพี่มาเดินเล่นตรงแถวน้ำพุอะไรงี้น่ะ
อ๋อ
ต้องต้องเนียนไปก่อนละ
เดินตามบอมมานะ
ได้ได้ผม เออตอนนู้นแบบพี่ไปเดินเล่นตรงแถวน้ำพุแล้วพี่ก็โดนพวกนั้นแบบลุมมา
อ๋อ
อืมใช่ใช่ เออว่าแต่นะผมพวกพวกนั้นเห็นเขาบอกสแตนสแตนนี่คืออะไรเหรอ
อ๋อ สแตนอะคือ
เออ แต่จะว่าไปเจ้านั่นมันก็เหมือนคล้ายๆกับวิญญาณเลย จากที่ฉันเคยดูมาในเรื่องโจโจ้เฮ้ยผมเดี๋ยวนะสแตนนี่ก็คล้ายๆกับวิญญาณที่คอยปกป้องเราใช่หรือเปล่า
ใช่
เออเราเราพี่มองเห็นสแตนได้ไงอะทั้งๆที่พี่ไม่มีสแตนเนี่ย
ฮึ เพราะว่า
หรือว่าพี่มีสแตนแต่ควบคุมสแตนไม่ได้งั้นเหรอ
นายอะ มีสแตน นายนายก็พูดถูกแล้วล่ะบอส
ฮะงั้นเหรอ
ใช่ นายอะมีสแตนแต่แค่สแตนอะนายยังไม่สามารถใช้ได้ในตอนนี้
อ๋อยังไม่สามารถใช้ได้ตอนนี้
ใช่แล้ว
อ๋องั้นพาไปบ้านเถอะ
โอเค ตามมานะ
ได้ได้ได้
นี่ก็จะเป็นส่วนของพวกเราทั้งหมดเลยพี่บอสเดินมา
โอ้ เอ้าพวกพวกเราอยู่ตระกูลหลูเหรอบอม
ใช่พี่บอส
เออดีนะเนี่ยบอมไม่สงสัยอะไรเลย เอ้ยปีนรั้ว
เวียนขึ้นมา
อะไร แสแสดงว่าตัวตัวถ้าเกิดว่าเป็นตัวฉันจริงๆแล้วในตตรงนี้แล้วก็ให้เดี๋ยวนะผิดบ้านหรือเปล่าผม
ว่าอันนี้บ้านลุงบอมมาทัวร์เฉยๆอะ
อ๋อ เฮ้ยว่าแต่นะเหมือนฉันจะพออ่านเนื้อเรื่องคร่าวๆมาก่อนว่าตรงนี้มันไม่ใช่บ้านฉันอะ อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผม
อะไร
เอ้ยบ้านบ้านตรงนั้นมันคืออะไรอะผม ผมเห็นบ้านตรงนั้นไหม
อ๋อ
นั่นบ้านเราหรือเปล่าผม เออปีปีนมาตรงนี้ผม
โอเคโอเค ลืมลืมทางกลับบ้าน
<laughs> เออ เอาละ แล้วก็ อ๋อตรงนั้นบ้านเราใช่ป่าวผม
<laughs> ใช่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 
งั้นบอมนำเลย แต่ เออแสดงว่าปกติฉันน่าจะเป็นพี่ชายที่บอกว่าไม่ค่อยชอบใช้กำลังสินะเลยโดนคนกลั่นแกล้ง บอมปกติพี่ไม่ค่อยได้ใช้กำลังเหรอเลยแบบโดนพวกนั้นแกล้ง
ใช่ ใช่แล้วพี่บอส
อ๋อเอา
เพราะไม่เพราะคือพอพี่บอสไม่ไม่สามารถใช้สแตนคนเดียวใน
โลกนี้งั้นเหรอ
ใช่
จริงวะอาจจะอ่าฮะ
เป็นคนเดียวเลยพี่บอส
คนเดียวในโลกใบนี้ที่ใช้สแตนไม่ได้
เออใช่แต่เดี๋ยวบอมก็จะบอกนะพี่บอสคือ
อ๋อ
ที่เขาจะจัดลำดับคนชั้นสูงอะไรแบบนี้ก็คือจัดสแตนอ่ะก็คือพวกคนธรรมดาพวกใช้สแตนอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
คือ จะเป็นสแตนที่ไม่ค่อยเก่งมากแต่พวกคนชั้นสูงแบบพวกเราน่ะจะเป็นสแตนที่โหดและดีมากกว่า
อ๋อ อ๋อก็คือพวกเราอยู่ในตระกูล ที่บอก มีสแตนเทพๆแต่พี่เป็นคนเดียวที่ใช้สแตนไม่ได้
ใช่ ใช่แล้วพี่บอส
โอ้โห นี่มันพล็อตเรื่องใครแต่งเนี่ยอยากรู้จริงๆเลย แต่ก็ต้องดำเนินเรื่องต่อไปอะนะ เออ
อืม อันนี้อะ
เพื่ออยากบินได้อีกครั้งฮะ นี่อะไรอะบอมถ้ำเหรอ
ใช่
โอเค
มันเป็นนรกอย่างเงี้ย
กลับบ้าน เออว่าแต่นะบอมทำไงให้พี่มีสแตนอะ เฮ้ยอยากมีสแตนจริงๆเลย
มันก็จะมีโอกาสอยู่นะห้าสิบห้าสิบน่ะก็คือพี่บัวต้องไปปักไปปักธนูสแตนน่ะใส่ตัวเองน่ะ
ฮะ
มีโอกาสห้าสิบเปอร์เซ็นต์รอดและอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รอด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะแต่พี่มองเห็นสแตนหมายความว่าพี่ก็ใช้สแตน พี่ก็เป็นผู้ใช้สแตนที่ควบคุมพลังไม่ได้
ใช่
เดี๋ยวนะหรือว่ามันจะต้องมีธนูพิเศษอะไรที่ทำให้ฉันสามารถควบคุมสแตนตัวเองได้หรือเปล่า เออว่ามีธนูอะไรที่ควบคุมสแตนตัวเองได้หรือเปล่า
มีมีมี มี
เดี๋ยวนะถ้าธนูปกติสีทองหรืออันนี้สีเงินหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าจะใช่หรอกมั้ง
ใช่เพราะสีเงิน
อ้าวสีเงินเหรอ
ใช่
โอเคงั้นกลับบ้านเถอะ เฮ้ยอยากได้สแตนไวๆแล้วอะครับน้องๆเออว่าแต่นะบอมถ้าเกิดปักไปนี่คือ ถ้าคนที่ แบบปักไปแล้วสแตนไม่โผล่นี่คือตายเลยเหรอ
ตายเลย
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วบอสโดนแล้ว
เคยเคยมีคนในประประประวัติศาสตร์อยู่ ก็คือมีสองสองคนบนโลกเท่านั้นที่ไม่มีสแตนแต่สามารถมองเห็นสแตนได้แบบพี่บอส
อ๋อ
อืมแล้วพี่บอสก็เป็นคนที่สาม
อ๋อแล้วพวกสองคนนั้นเขาประดิษฐ์ธนูสแตนขึ้นมาเหรอ
ใช่
อันเนี้ยเออไหนขอขอลองดูหน่อยบอม ไม่ไม่ใช่ว่ายิงใส่นะแค่ปักใส่ก็พอหรือเปล่าหรือต้องยิงใส่อ่ะ
ใช่ต้องยิงใส่
โอ้โหยิงใส่โอ้โห ตายแน่เลยบอสตายแน่
พร้อมรับ มันหรือยังล่ะพี่บอส
ก็มาดิคาบ เหมือนหล่อครับมาดิครับอยากโดนอยู่เหมือนกันอะตายแน่เลยแล้ว
จ้า
เออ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 ไม่ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยหรือว่า เฮ้ยเออเออแต่แต่ทำไมหน้ามืดอะโอ้ย โอ้ยโอ้ยเออเออ
ฮะ ตอนนี้พี่วอก็สามารถใช้สแตนได้แล้ว
เออใช้สแตนได้แล้วงั้นเหรอ เออเออเออใช้สแตนได้งั้นเหรอเฮ้ย ตรงตรงนี้มีอะไรขึ้นมานะเฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยสสแตนเนี่ยเหรอ
ใช่พี่วอสแตน
ฮะ เฮ้ยว่าแต่นะสแตนแต่ละคนก็มีความสามารถแต่ละอย่างงั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่บอส
อย่างของผมนี่สแตนอะไรอะ
ซิลเวอร์ชาเลียต
ฮะ
หรือซิลเวอร์ชาริออตนะ
แล้ว เออเราความไว อ๋อเดี๋ยวนะเป็นสแตนประเภทไวความไวสินะบอม
ใช่แล้วพี่บอส
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าบอมเป็นสแตนที่ สามารถเทียบเทียมกับการเกือบจะหยุดเวลาได้นะ
ใช่
เออแต่แต่ยังไม่มีใครสามารถเป็นสแตนหยุดเวลาได้เลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ตอนนี้นะ
โอ้ โอเค เอ้ยง่วงจริงๆเลยโอ้โหสแตนใหม่อยากลองใช้ดูอะครับน้องๆได้ลองพี่จะลองออกไปใช้ดูด้านนอกนะบอม
ได้ได้ได้ เราจะให้บอมไปไหน
หืม อ่าเดี๋ยวบอมอยู่ด้านในก่อนก็ได้
โอเคโอเคโอเค
เอาละได้เวลาลองใช้สแตนดูแล้วเฮ้ยสแตนตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย ลุงตู่เหรอครับ ก็มาดิครับ เฮ้ย เออททำไมเสียงมันน่ารำคาญจัดเลย เฮ้ย นี่นี่สแตนของเราจริงดิ โอ้โห เสียงอย่างน่ารำคาญเลย ดูเหมือนสแตนเราจะไร้ประโยชน์จริงๆเลยฮะ
พี่ว่าเสียงเสียงใครตะโกนอ่ะพี่ว่า
<laughs> ปกติมันต้องโอล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทำไมเสียงกลายเป็นเงี้ยบอกเฮ้อเฮ้ย
เอาแล้วเสียงสแตนเขาจะ
ใช่ใช่ใช่ผมนั่นเสียงสแตนพี่เองแหละ
โอ้โห
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวมาคนโวกเวกโวยวาย
เออ จริงด้วย
เนี่ยเนี่ยสแตนบอม
โอ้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 
โทษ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  โทษทีโทษที
นะขอขอลองใช้พลังสแตนหน่อยเฮ้อ
ฟุฟุฟุ ฟุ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 เฮ้ย
อ่ะ
พี่ว่าบอมมีความเร็วน่ะสามารถหลบได้
เออ
นะ
อ๋อแสดงว่าสแตนมันเป็นประเภทความไวใช่ป่ะ
ใช่บอมมองเห็นหมัดของว่าทุกหมัดเลย
เออ เหือ เหยอ เออเออ
ฟุ
เดี๋ยวนะแต่แต่ดูจากลักษณะแล้วเหมือนสแตนพี่จะไม่มีความสามารถสินะ แล้วก็
อืมไม่รู้เหมือนกันนะ
งั้นหมายความว่าพี่ต้องใช้พลัง หมัดจากสุสุรันเข้ามาช่วยต่อสู้ด้วยจากผู้ใช้สแตนเองแล้วก็ต้องใช้สแตนในการต่อยด้วยโอ้โห
อืม
หมายความว่าตอนใช้สแตนอยู่พี่ก็ต้องคอยต่อยตลอดเวลาด้วยนะสิ
ใช่
โอ้โหสแตนอย่างไรประโยชน์เลยอะครับน้องๆเฮ้ยแต่ฉันต้องรู้จักวิธีการประยุกต์ใช้เอาผมพี่ง่วงแล้วไปนอนดีกว่า
อืม งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้บนจะแนะนำบ้านด้านหลังหดให้ด้วย
ฮะ
อันนั้น
เฮ้ย
บ้านนายก
ฮะบ้านนายกเหรอ
ใช่
นายกชื่ออะไรอะ
ชื่อตู่
ตู่เหรอ
เออ
ใช่ใช่เขาเป็นนายกมาหกปีแล้วหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาเฮ้ยนั่นมันดูเหมือนเป็นปราสาทของราชามากกว่า อย่าบอกนะว่านายกยึดอำนาจเป็นราชาแทนน่ะ
ใช่
อ๋อราชาตู่เหรอ
อืม
อ๋อโอเค โอ้โห
แต่แต่เขาชอบให้ประชาชนเรียกว่านายกตู่มากกว่า
อ๋อชอบให้เรียกว่านายกตู่
เออ
โอ้โห เอาแล้วติดคุกแน่เลย BossBomb Channel กำลังทำช่อง YouTube อยู่ด้วยเอาบอมงั้นพี่ง่วงแล้วไปนอนดีกว่า
<laughs> เอออย่านอนนะ
<laughs> เออใช่
เข้าประตูนะ
ได้ได้ได้
อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ผมได้เป็นนายกแล้วครับ ผม บอกเลยว่าผมจะบริหารประเทศนี้ให้ดีกว่านายกคนก่อน ที่ชื่อว่าเจโรโนโจบานาน่า ในที่สุดฉันก็ตามหาธนูเฮเว่น จะสำเร็จแล้วสินะ เฮ้อ